ไปสระร้านแค่นั้นเลยไม่ได้แบบบำรุงอะไรพิเศษเลยครับ
โนโนไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ขาตั้งกล้องแม่ตั้งกล้องอยู่
คือเสียเอากันนอนเนาะหันตื่นโดนแล้วเตะ มันบ่นอนดอกโตจังเสียมันบ่นอน
มองหัน ให้ ให้ก็เลยกูก็เลยไปเปลี่ยนได้ไหมไปเปลี่ยนไปเฮ็ดแนวกิน
ยืน โอ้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 
มีแต่สิไปพี่นี่
โอ้ โอ้ยเบิ่งในล่ะสู
โอ้ย
เอาไป
สิไปเอาขาตั้งกล้องแล้วเบิ่งแน่คาดหากล้องพุ่นน่ะ โนโนลูก <laughs> ฮัลโหล มันสิบาดมือ บ่วางพอพี่น้อง โอ้ย บันเทิงแล้ว
อย่าไปปิดไลฟ์แม่นะ
ฉันยอมแล้ว เอาไปนอนกระจองคอกอ้อมคอกอยู่ทัน
บ่อยากนอนนี่จะสิอยากเล่น อันเล่นแบบ เล่นคัก
ให้ว่าหันกูไล่สด
บ่ต้องไปบ่ต้องไปบ่ต้องไป
คาร์โลได้จะ9 เดือนแล้วครับ
อีกมื้ออื่นนี่เด้9 เดือน
มื่น26
บอก
อีก2 มื้อ
อีก2 มื้อ9 เดือนแล้วเด็กชายของแม่
ชาแนลโฮชาแนลโฮ
ไปปล่อยหมาออกมาเล่นนะกูว่า ปล่อยหมาออกมานี่ชาแนลแบบว่าดีใจเลยเด้
ความบันเทิงบังเกิด บ่สู้ไผสิสู้ก็สู้รถ
<laughs> เบิ่งได้ล่ะ แป้งไปปล่อยหมาออกมาไปกูว่า ไปปล่อยหมาออกมาเลย
ไอ้ย่า
เออนี่เอาให้อยู่เอานั่น นั่น
ไปเล่นกับน้อง
นั่น นั่น นั่น
มา
หมานี่ อุ้ยชาแนล ชาแนลมาแล้ว
โอ้
ชาแนลมาแล้วฮัลโหล ฮัลโหลชาแนลมา
สองอย่างอย่างละหน่อย
ขี่ตรงนี้นะ
ไปแล้วสิไปหาหมาแล้ว
โอ้ย
สิไปหาหมา
ยา
สู้ สิเล่นหาหมา สิโดดเฮ็ดหยังลูกมันยางมาทางใด
มันนี่ชาแนลมาทางนี้
เอาขนมมาล่อ โอ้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  โอ้โอ้สิไปหาหมา
เพราะว่าแม่ก็อยากเอาข้าวเหนียวที่หนูเดินมา
ช่วยด้วย
บ่นอนบ่ห่วงเล่น
ช่วยด้วย
คนห่วงเล่นหลาย
ใช่ไหม แต่กินนมเหลืออ่อนนึงว่า
เออเก่งเก่งเก่ง
แป้งมึงไปเอาขนมมาป้อนมันอยู่หลังกล้อง หมากับพ่อหมาโอ๊ย ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย ทุกคนช่วยหนูด้วยแม่กินเขาก็ยังนะ
เนี่ยลาบไก่ KFC เนี่ย
อ๋อหลับไก่ KFC
KFC มันขึ้นมาหมดแม่เอามาลาบเนี่ย
ทุกคนเบิ่งอันนี้
สิเอาไข่เจียวอีกบ่ล่ะลูก เนี่ยนี่หนึ่งปลาหนูหนึ่งปลาแซ่บๆคุณน่ะคุณน่ะ
โอ้ ใส่หมา เออน่ะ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 มาแล้วมันนี่กับชาแนลมาแล้ว
นั่งลง นั่งนั่งนั่งลงทางนี้ ทางนี้ นั่ง นั่งลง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 นั่งนั่งนั่ง
โอ้โอ้โอ้ ทุกคนเบิ่งได้ล่ะ
นั่ง นั่งโอ้ยเนาะโอเคเก่งมาก
คุณ
รอนั่งรอ เก่งมากมานี่ก่อน
นอนเกินชั่วโมงหนึ่งเลยหนูเศร้านอนนิดนึง
เห็นไหมน่ะเขากินขนมขอมือก่อน
นั่งลง โอเค
ขอมือให้ชาแนลดูหน่อยแป้งมันบังอีชาแนล
เก่งมาก ขอมือมา
สองปากก็ที
นั่งลงมาเนี่ย ชาแนลนั่งขอมือ
ยากน้ำหมา
อีชาแนลคือเป็นยังไง ชาแนลนั่งรอขอมือ
ไปอยู่ใกล้ไหมใกล้ไม่ได้เพราะว่าเขากินอยู่
โอ้ ขอมือ ขอมือ
วันนี้กินอยู่เดี๋ยววันนี้จะสวบ
อีข้างนี้ป้าดเล็บยาวอุ้ยเล็บ
แม่ให้นั่งไม่ให้นั่งตรงนี้ แต่ไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้นะครับต้องนั่งดูเฉยๆสวัสดีค่ะ
โอเคเก่งมาก หมดแล้ว
มันเป็นหน้าตาสีลาบไก่ KFC บุญได้นี่
เด็กชาย
หนึ่งปาก
ชาแนลมาหาเด็กชายแล้ว เอา
เนาะอีนี่เป็นบ้า
<laughs> มาเร็วมาเลยยินดีสิอยากน้อง
ชาแนลเนี่ย
เออมาแม่
นี่อิงอ้อนเนี่ย ต้องหาลูกบอลมาล่อมันชาแนล อยู่ ทำไมตบมือ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ
เล่นยังไงอะลูก
มากับเด็กน้อย
นี่ไงดูชาแนลนี่มันนี่เขาไม่เล่นกับเด็ก
โอ้
ถึงหมาถึงคนบันเทิงแมนนี่ไง มันนี่เขาไม่เล่นกับเด็กไม่ต้องไปเล่นกับเขา นี่เห็นปะ อันนี้เขาไม่เล่นกับเด็ก
นี่เปิดลำบาก
อยากเล่นกับมันนี่สันเดียว ไม้เรียวหมดครับผมไม้เรียวต้องรออีก20 วันเลยเพราะว่าปรับสูตรใหม่ค่ะ
โนโน อีอ้วนมันห่วงแล้วมันสิกัดกัน
เออ สิหา
ฟังดังกว่าอีกบ่ล่ะ
อันนี้หาอันมันนี่มากมันนี่
ฮะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โนโน
นี่ไงนี่ไง ไอ คาโลมันไปจับเขาไม่ได้เขาจะกัด
หนูเห็นยัง เดี๋ยวเปิดได้ดู
เขาจะกัดเอาเด็ก อุ้ยเด็กชายคูปองตอนเที่ยง
เออ
เนอะ
อีก10 นาที
เอออยากนอน
นอนเลยหลับเลย จบเพลงนี้หลับพอดี
มันบ่เป็นขนม
โอ้ยสู
เดินเลย นี่ไปจะได้หลับ
ก็ตบมือใส่ชาแนล คือมาจังใจ
เดี๋ยวนะแม่เกาคอให้นี่นี่นี่อยู่กับน้องหน่อยน้องชอบดู เล่นกับน้องหน่อยได้ไหม
เกาคอมันก็อยู่รถแล้ว
น้องเล่นกับน้องหน่อยนะ
นั่นอย่าไปค้างเสีย
เล่นกับน้องเล่นกับน้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เล่นกับน้องหน่อยอ่ะ เล่นกับน้องหน่อย ดีใจได้จับได้
สิมายองเขาก็ได้หรอ
ว้ายว้ายสู้แบบหนาคอ
ชาแนลมันชอบหยอกคารู
ว้าย ว้าย ว้าย
เม็ดไม่เหลือเข้าตอนไหนไม่มีแล้ว
ไม่เลียวหมดแล้วค่ะเดี๋ยวรออีก20 วันเราจะปรับสูตรนะคะห้ามหยุมห้ามหยุมแม่บอกว่าห้ามหยุมจับได้ห้ามหยุมหยุมคืออะไรแม่ไม่รู้จัก
อย่ายุมยุม
มึงอันนี้เอาตีนเคี้ยน้อง
โอ๊ยอะโทษ
อย่าไปยันสิอย่าไปยันเขาไอ้นี่
โอ้ยหนอมาเด็กน้อยกับเด็กน้อย
เสียใจมากไม่ได้ตุนไว้ใช่ค่ะหมดเลยพี่ๆหมดเลย
ฮัลโหลก็อย่าหยุ่มพี่สิ
ให้ออกไฟเบอร์ให้หน่อยไฟเบอร์ขายดีมากทุกคนตอนนี้ผู้ปรับตั้งแต่อยู่ในท้องใช่ ฉันเนี่ยเอาตีนตบท้องมึงสิล่ะ เบิ่งดีค่ะ เอา ดูดิดูดิชาแนลมาเกาคอให้ ชาแนลเล่นกับคาโลไหม
อันนี้ มันมาให้เก่าคอ ทั้งนี้หยุ่มแมว
ชอบไหมเด็กชายชอบไหม เด็กชายอยากเล่นกับตัวขาวเหรอตัวขาวเล่นไม่ได้ อีวันนี้มันจะสวบเอา ย่าผอมลงใช่ค่ะผอมลงมากทุกคน
ฝนตั้งเข้ามาอีกแล้ว วันนี้โนโน
แตนแต่แดนมึงส่งหาแต่มันนี่
เอ็นนี่ก็หยอกน้องชาแนล
ชาแนลมา
นน เนี่ยอีอ้วนมันมาให้เก่าคอไอ้ยาเก่าคอเห็นมันเกิด อยู่ครึ่งหนึ่ง
หามันนี่เดี๋ยวเดียวนี่ ทางนี่ หามันนี่เหรอ นั่นไงมันนี่โอ้ยสีแลนหายอยู่มันนี่ มันนี่มันเล่นบ่ได้
วันนี้มันเป็นไบโพล่า
มันจะสวบลูกอีนั่นน่ะมันเป็นบ้า เรื่องน่ารักหล่อมากใช่ครับคาโลหล่อไหมครับพี่ๆ ทุกคนเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเรามาแนะนำไฟเบอร์กันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะคูปองมันจะขึ้นแล้วมันจะถูกมาก แม่คูปองใช่ใช่คูปองเที่ยงจะขึ้นแล้วถูกมากนะคะคือไฟเบอร์เป็นตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายใครที่เคยกินสูตรเก่าอยู่แล้วจะรู้ว่าสูตรเก่าคือมันแบบ มันดีมากทุกคนแล้วทีนี้หนูทำสูตรใหม่ออกมาเพราะว่าหนูอยากจะปรับสูตรนะคะให้มันมีแบบนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็สารสกัดตัวใหม่ขึ้นมานะคะก็คือไฟเบอร์ตัวนี้เราใส่พรีไบโอติกโปรไบโอติกเข้าไปด้วยพี่ๆก็คือจะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีของร่างกายแล้วก็เพิ่มในส่วนของซันไฟเบอร์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ช่วยลดการอักเสบของลำไส้คือสูตรนี้เปอร์เซ็นต์น้อยแบบน้อยมากๆที่จะปวดบิดแทบไม่ปวดบิดเลยจริงๆไม่ปวดเลยด้วยซ้ำใครเคยกินสูตรใหม่พี่ๆหนูขอคอมเมนต์1 1แมทเร็วมีใครได้ลองแล้วบ้างคะอร่อยไหมไฟเบอร์ตัวใหม่ทานแล้วถ่ายหลายรอบมากกี่รอบคะคุณพี่ มันถ่ายดีไหมแต่มันไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียใช่ไหม คือของหนูประมาณ2รอบ3รอบก็คือจบนะคะแล้วไม่แบบไม่จูดระหว่างวันคือมันละมุนอะพี่ๆมันจะถ่ายแบบว่าออกฟูออกนิ่มไม่ถ่ายแบบว่าทรมานนะคะแล้วมันมีส่วนผสมที่เป็นตัวอินูลีนหนูอะกินแทนข้าวเย็นเลยไฟเบอร์ตัวนี้นะคือมันอิ่มนะคะกินแทนข้าวเย็นเลยสูตรใหม่รสชาติละมุนถ่ายออกดีแล้วก็ละมุนดีมากขอบคุณมากค่ะลองแล้วค่ะกินดีมากขอบคุณมากค่ะเต็มที่3รอบลองสูตรเก่ามาทานค่ะ
เราอย่าแย่งน้อง
เดี๋ยวถ้ากินสูตรเก่าแล้วเดี๋ยวมาลองสูตรใหม่นะพี่ๆนะเพราะว่าสูตรใหม่สารสกัด14ชนิดสูตรเก่าอ่ะมีสารสกัดแค่5ชนิดนะคะพี่ๆ
มองน้ำมัน
บอกเลยว่าจึ้งมากกินตอนไหนน้องย่าพี่ดื้อไม่ถ่ายเลยคุณพี่ลองแล้วใช่ไหมกินก่อนนอนได้นะคะถ้า1ซองไม่ถ่ายลอง2ซองได้เลยหนูบอกเลยว่าออกสูตรใหม่ถ่ายดีมาก ลำไส้รู้สึกได้เลยใช่แล้วค่ะมันจะรู้สึกสะอาดเลยค่ะคุณพี่มันจะโล่งถ่ายปกติจนตกใจ ถ่ายปกติจนตกใจค่ะลอง2วันนี้ค่ะดีเกินไปค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมันถ่ายปกติจริงมันจะไม่รู้สึกปวดบิดอะไรเลยพี่ๆมันจะไม่รู้สึกปวดบิดรู้สึกแบบถ่ายง่ายถ่ายปกติมากสูตรใหม่เข้มข้นไม่ปวดบิดเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่า ลูกมึง
โอเคทุกคน
คาร์โล
เดี๋ยวเราจะเปิดโปรให้ เด็กชายจะขายของช่วยแม่ไหมเนี่ยมัน56แล้วลูก